คุณพร้อมหรือยังที่จะดำดิ่งสู่โลกใต้ท้องทะเลลึกที่สุด โลกที่ยังไม่มีใครกล้าค้นพบ ที่ซ่อนเรื่องลี้ลับและสิ่งมีชีวิตเกินจินตนาการรอคุณอยู่ อันดับ ห้า ซากเรือโจรสลัดโบราณที่จมลงสู่ก้นทะเล ผู้คนเล่าขานว่ามีสมบัติล้ำค่า และวิญญาณเรือที่ยังหลอนอยู่ใต้ผืนน้ำ ที่นี่เต็มไปด้วยซากปะการัง และปลาน้อยใหญ่ที่ว่ายวนรอบซากเรือ ราวกับปกป้องสมบัติ อันดับ สี่ ร่องลึกมหาสมุทรที่มืดและลึกที่สุด นักสำรวจได้พบสิ่งมีชีวิตประหลาดเรืองแสง และเงาสัตว์ทะเลยักษ์ที่แวบผ่านในความมืด ท้องทะเลแห่งนี้ยังคงเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ อันดับ สาม ถ้ำใต้น้ำลึกลับที่เต็มไปด้วยผลึกเรืองแสง ลำแสงส่องประกายผ่านผนังถ้ำ เห็นสิ่งมีชีวิตแปลกตาว่ายไปมาท่ามกลางกระแสน้ำวนและความเงียบสงัด ราวกับโลกอีกใบที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องทะเล อันดับ สอง ตำนานสัตว์ประหลาดคราเคน ยักษ์ทะเลที่มีหนวดขนาดมหึมา และความเร็วเหนือมนุษย์ มันสามารถทำให้เรือหายไปในพริบตา เสียงคำรามใต้ทะเลและเงาอันยิ่งใหญ่ที่แวบผ่าน ทำให้ทุกคนที่ได้เห็นต้องสยองและยำเกรง อันดับหนึ่ง นครโบราณใต้ทะเลลึก เมืองที่ถูกลืมเลือนมานาน สถาปัตยกรรมโบราณส่องแสงเรืองรองในความมืด มีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์เฝ้าสมบัติ และตำนานลี้ลับที่ยังไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เมืองนี้คือสุดยอดความลึกลับใต้ท้องทะเลที่แท้จริง โลกใต้ทะเลลึกเต็มไปด้วยความลี้ลับและความงดงามที่รอให้คุณค้นหา คุณกล้าลงไปสำรวจหรือไม่ และคุณอาจได้พบกับสิ่งที่เกินจินตนาการของมนุษย์ทุกคน